ทุกคนเชื่อป่ะว่าผมยังไม่เคยมีหมัดเลยเว้ยตั้งแต่เล่น Free Fire มา เพราะว่าตอนผมเล่น Free Fire เนี่ยตอนนั้นผมเล่นตั้งแต่ซีซั่นแรกๆเลยนะ แต่ว่าผมยังเป็นเด็กอยู่เลย ยังไม่มีตังค์เลยทุกคน แล้วผมก็ได้เก็บเงินแบบเวลาเติมเกมแต่ละทีต้องเก็บเงินซื้อไอ้บัตรในเซเว่นอ่ะเออบัตรเติมเกมในเซเว่นอ่ะยุคนั้นอ่ะแล้ววันนี้จะเป็นครั้งแรกที่ผมมาสุ่มหมัดกระต่ายกาแล็กซี่กันเพราะผมยังไม่เคยมีหมัดเลยสักอัน ตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ 1,800 เพชรนะ แล้วก็มีแค่1โทเค็นนะครับของกระต่ายนะ ก็คือต้องการแค่ 2 อันเท่านั้น ผมก็จะได้หมัดแล้ว แน่นอนว่าผมเนี่ยเติมไปแล้วนะครับ800 เพชรนะสุ่มไปหมดแล้ว แล้วก็เติมมาอีก 1,800 นะแล้วก็ได้มาแล้วครับ1โทเค็นตอนนี้เราเหลือแค่1โทเค็นเท่านั้นครับกับ 1,100 เพชรที่ผมมีอยู่นั่นเองเดี๋ยวเราสุ่มต่อกันไปยาวๆเลย ผมใจดีสู้เสือนะเนี่ยผมกดแบบไม่ยั้งเลยนะ เพราะว่าผมแบบหวั่นเลยอะหวั่นจริงๆอะเพราะว่าตอนนี้เพชรผมเหลืออยู่แค่ 800 เพชรไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า มาเดี๋ยวผม run ไปยาวๆเลยแล้วกัน ว่ามันจะได้ไหมเรามาดูกันว่าดวงผมเนี่ยมันจะเกลือหรือเปล่า แล้วเหลือแค่ 200 เพชรไปทุกคนโอ้โหได้แล้วครับ กับอีก1โทเค็นนั่นเองโอ้โหแล้วดูเพชรเพชรเหลือแค่ 84อ่ะทุกคนดูดิโอ้ยมันตาตึงใจจริง ๆ ทุกคนดูหมัดยังสวยนะหมัดกระต่ายกาแล็กซี่แล้วผมไม่เคยมีหมัดด้วยดิตั้งแต่เล่นมาตั้งแต่ซีซั่นแรกๆตั้งแต่เกม Free Fire ยังไม่มีซีซั่นเลยด้วยซ้ำทุกคน ผมไม่มีตังค์เติมเกมนะ ตอนนั้นแต่ตอนนี้ผมก็พอมีนะครับ พอมีไม่ได้มีเยอะนะครับ ก็พอมีก็พอมาเติมเกมได้บ้างแหน่ก็ถือว่าขอเป็นหมัดแรกเลยละกันสำหรับการเล่น Free Fire มาในระยะเวลา 6-7 ปีนะครับขอเป็นหมัดแรกเลยละกันดูดิเห็นไหมมีแค่หมัดเดียวจริงๆนะครับทุกคนคือผมไม่ค่อยเติมเกมขนาดนั้นนะก็เพื่อนๆหมดกันไปเท่าไหร่กันบ้างครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ดูตามนี้เลยนะครับว่าผมหมดไปเท่าไหร่นั่นเองเติมเกมให้มีความสุขครับผม enjoy ครับเล่นเกมอย่างมีความสุขครับบ๊ายบาย